ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามและขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในชมในคลิปนี้นะครับ ผมอนุญาตให้นำคลิปนี้ไปเผยแผ่ ทุกช่องทางได้เลยครับผมชื่อไพบูลย์คงแปรนะครับ ก่อนที่ผมจะได้มาพบธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม ผมก็ได้เคย ไปปฏิบัติธรรมมาหลายสถานที่นะครับมาไปเคยไปนั่งสมาธิ ภาวนาอยู่ตาม กุฏ ที่เขาสถานที่สัปปายะมากครับ ก็ถามว่าได้อะไรไหมที่ไปปฏิบัติก็ได้ครับก็ได้ความสงบได้ความสบายใจขึ้น รู้ว่า เกิดจากความสงบ แล้วก็ มีญาติธรรมหลายท่านที่ไปปฏิบัติด้วยกันก็คือปฏิบัติก็ต้องปิดวาจานะครับจะพูดได้เฉพาะต่อหน้าพระอาจารย์ที่ ท่านได้ส่งภาวธรรมเท่านั้น ครับไปหลายรอบครับไปประมาณสามเจ็ดเจ็ดครั้งนะครับก็ได้ความสงบร่มเย็นมีความใช้ชีวิตก็คือก็ ผ่อนคลายลงได้บ้างแต่ว่ามันไม่ มันยังไม่สุดครับมันยังมีความสงสัยแล้วก็มีความไม่เข้าใจอยู่หลายอย่าง นะครับ แต่พอมา สักเดือนประมาณเดือน กรกฎาคมปีเนี้ยแต่ที่ผมไปผมไปตั้งแต่ปีหกสิบ ห้าหกสิบห้าหกสิบหกแล้วก็หกสิบเจ็ดผมได้ไปก็ล่าสุดก็ไปเนี่ย เอ่อ มกรา เดือนเนี้ยมกราเดือนเนี้ยไปสุดท้ายเดือนเนี้ย ไปเข้าปฏิบัติคอร์ส ก็ไปตามสัญญาเพราะว่าผมได้สมัครเอาไว้ก็เลยต้องไปพาพี่สาวคนรู้จักญาติธรรมทุกคนหนึ่งไปด้วยกัน ไปปฏิบัติที่ ที่แห่งหนึ่งนะครับไม่ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกันนะครับ ท่านก็สอนดีนี่ใช่ไหมสอนดีแต่เราความเข้าใจของเราเข้าใจไม่ถึงว่า ท่านจะให้ทำยังไง ส่วนมากท่านก็จะให้ มารู้ตัวเองให้ดูว่าทำสนั่งสมาธิแล้วดู ดูหาผู้รู้นะฮะหาผู้รู้ให้เจอพอหาผู้รู้เจอแล้วก็อยู่กับผู้รู้ แล้วก็ อยู่กับรู้อย่างเบาๆรู้ยังไงให้มันเบาถ้ารู้เบามันก็จะรู้ก็จะมีพลังท่านก็บอกอย่างนี้ครับผมก็ผมมากผมก็ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมแต่ท่านไม่มีการทำวัดนะครับไม่มีการสวดมนต์ เพราะสถานที่ของท่านก็สัปปายะมาก ก็ช่วงเช้าท่านก็จะมีติดตัวไปส่งที่กลุ่ม แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ก็ อำนวยความสะดวกได้ดีมาก ผมก็เลยไปตั้งหกเจ็ดครั้งนะมัน มันก็นั่นแหละสิ่งที่ได้ก็คือได้ความสงบ ได้ความเข้าใจอยู่บ้างว่าเรื่องสมาธิเรื่อง แต่มันไม่เข้าใจมันไม่มีปัญญาหรือถึงกับว่า ให้รู้แจ้งได้ครับ แต่พอมา ได้ฟังคลิปของพระอาจารย์นี่ก็ฟังมาเรื่อยๆแหละฟังมาประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนได้ ฟังมาก็ท่านก็ให้ให้รู้จิตให้แสดงท่านก็สอนเรื่องจิตสู่จิต ผมก็ฟังก็เข้าใจมาบ้างเข้าใจมามันก็จะอ๋อมาเรื่อยๆแหละมันก็เข้าใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาแต่ละคลิปแต่ละคลิปท่านก็จะพระอาจารย์ท่านก็จะสอนมาเรื่อยๆเขาเข้าใจมาเรื่อยๆไม่ใช่โป้งทีเดียวเหมือนคนอื่นเขานะฮะไม่มีสภาวะอย่างนั้นมีแต่ภาวะว่ามันเข้าใจเข้าใจว่า เข้าใจว่าจิตของคนเราน่ะมันอยู่กับความคิดความคิดเรื่องอารมณ์ ความคิด นี่แหละพาให้เรา หลง หลงว่าเรา ได้สภาวะหลงว่าเรา เห็นสภาพนั้นสภาวะนี้นะครับ คือเราส่วนมากแล้วมันก็จะคิดเอาเองมันแต่เราไม่รู้ว่าเราคิด พอมาฟังพระอาจารย์อยู่ได้หกเจ็ดเดือนนี่ก็สภาวะมันเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปมาก ก็คือเห็นความคิดนึกอารมณ์ตัวเองได้เห็นทัน พอเรารู้ทันแล้วก็เข้าใจว่าเออถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับความคิดกับอารมณ์ต่างๆเนี่ยเราก็คงจะไม่มีความทุกข์อะไรใด แล้วก็ความโกรธอารมณ์ต่างๆมันก็จะดับไปเพราะว่าเรารู้ทันแล้วเห็น เห็นตามที่พระอาจารย์ท่านได้ชี้ไว้ว่าเป็นเราต้องดูตื่นรู้อยู่ภายในของเราว่า เห็นความคิดนึกอารมณ์ของเรา เป็นธรรมชาติ นี่แหละผมก็เลยเข้าใจมา เรื่อยๆเรื่อยๆมีความแจ้งขึ้นเรื่อยๆในการฟังธรรมนะครับ ส่วนมากผมก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ปฏิบัติอะไรก็มีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ทำงานช่วยเขาตั้งแต่ตีห้า ไปซื้อจ่ายตลาดกลับมาก็มาทำของกว่าจะเสร็จตั้งแต่ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ วันเนี้ยเอาบ่ายโมงกว่าแล้วก็เขาออกขายของเขาเนี่ยก็ไปรับหลานกลับมาดูแลอีก ก็เลยไม่มีเวลาที่จะปฏิบัตินั่งสมาธิเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนที่ผม ปฏิบัติธรรมใหม่ๆก็ฟังตามครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านสำเร็จอรหันต์ก็คุณปู่หลวงปู่หลวงตาตั้งแต่สมัยปู่หลวงตาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว หลวง อ่าหลายๆองค์สายนี่แหละมาเรื่อยๆแต่ท่านปฏิบัติมานี่ท่านโอ้ท่านลำบากมากฟังประวัติของท่านแล้ว เราคงไม่มีความสามารถที่จะทำอย่างท่านได้คงไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรมเห็นธรรมอย่างที่ท่าน พูดได้เพราะท่านปฏิบัติมาต้องโอ้โห จนภัยมากต้องเข้าออกตรง ออกอ่า เรียกว่าออกวิเวกปีวิเวกตามป่าเขาโนนทางภูเขาควายอะไรต่างๆท่านก็ฟังผมฟังมาตลอดฟังทุกทุกอาจารย์เนี่ยที่เด้งขึ้นมาผมฟังตลอดเพราะผมจะเป็นชอบฟังธรรมะมาก ฟังแล้วก็น้อมตาม ปฏิบัติตามก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์ ที่หิ้งพระเป็นประจำอย่างเงี้ยพอเราทำได้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น ไม่คาดหวังอะไรว่าที่จะได้บรรลุธรรมอะไรหรอกแต่คาดหวังว่าขอไม่ให้ตกนรกให้มันไปถ้าเรา ตายจากโลกนี้ไปขอเราได้ไปอยู่ที่ดีก็แล้วกันอย่าให้ตกลง ที่อบายภูมิ อยากห่างมากห่างอบายภูมิเนี่ยไม่อยากจะลงในอบายภูมิกลัวแต่กลัวเพราะว่า เคยได้ยินว่าคนไหนที่ท่าน ที่ท่านตายแล้วฟื้นอ่ะท่านก็ไปเจอหลายๆอย่างที่มาเล่ามันรู้มีไม่มีแต่เราก็กลัวไว้ก่อนเพราะเราเป็น อย่างน้อยๆเราเกิดมาชาตินี้เราก็ไม่อยากให้เสีย โอกาสไปนะครับ แต่พอทำธรรมะอาจารย์มาแล้วเนี่ยโอ้ทุกวันนี้ ผมก็ป่วยอยู่เป็นโรคมะเร็ง อ่าไปผ่าตัดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนทุกวันเนี่ยผ่านมาได้ก็ประมาณ สามปีกว่าๆนะครับ ก็นั่นแหละพอหลังจากผ่าตัดก็ได้ปฏิบัติธรรมที่เข้าคอร์สมาหกเจ็ดครั้ง ก็ชาตินี้คิดว่าคงจะเอาให้พ้นอบายให้ได้อะครับ นะมีไม่มีเส้นทางแล้วว่าจะทำยังไง พอฟังธรรมะพระอาจารย์แล้วรู้สึกว่ามันมีช่องทางแล้วแหละมีหนทางเพราะว่าเราพระอาจารย์ให้ดูจิต ให้ให้ดูให้ตื่นรู้อยู่ภายในให้รู้ให้มารู้ว่า ความคิดนึกอารมณ์ของตัวเองนี่แหละความคิดความ อารมณ์แล้วก็อาการรู้ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราคือร่างกายนี่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา นี่แหละมาแกล้งถึงที่อาจารย์อธิบายชี้แจงว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของของเราแล้วมันคือยังไงล่ะ เราคือจิต จิตใสๆที่มาอาศัยร่างกายเนี่ย จิตดวงนี้คือธาตุชีวิต คือธาตุชีวิตมันไม่มีตัวตน พอร่างกายนี้ดับสลายไปจิตดวงนี้ก็จะล่องลอยไปหาสถานที่ใหม่เกิดใหม่อย่างนั้นนะ พอเราเข้าใจอย่างนี้เราก็พิจารณาตามช่วยเห็นว่าเออความคิดนึกอารมณ์มันทำของมันเองได้เกิดของมันเองมันก็ดับของมันเองก็เหมือนน้ำกระเพื่อมมือ อย่างพระอาจารย์บอกเป็นน้ำกระเพื่อมพอน้ำ พอมีหินกระทบน้ำน้ำก็กระเพื่อมก็เหมือนอารมณ์หรือว่าอาการรู้ต่างๆของเราเนี่ยมันก็กระเพื่อมตามที่ เหตุการณ์ที่มัน ที่เราประสบพบเจอหรือว่าตาม อ่ารู้ตามทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะครับมันก็กระเพื่อมไปตามนั้นมีเหตุการณ์แรงมันก็เพื่อมแรงนานหน่อยมีทำให้โกรธมันก็โกรธ ทำให้ดีใจมันก็ดีใจทำให้หัวเราะมันก็หัวเราะมันเป็นของมันเองตามที่พระอาจารย์บอกนะ พอรู้อย่างนั้นแล้วมันก็สบายนะครับพอเข้าใจเข้าใจในสัจธรรมตัวเนี้ย มันก็เลยใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้คิดห่วงกังวลอะไรกันเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราความคิดนึกอารมณ์ต่างๆหรือว่าอาการรู้ต่างๆมันก็ไม่ใช่เรามันเป็นของมันธรรมชาติของมันเอง ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราถึงแม้เราจะตายไป เราก็ไม่ห่วงใยร่างกายเนี่ยเราไม่ได้ห่วงใยแล้วเพราะว่า เรารู้แล้วรู้แจ้งแล้วว่ามันไม่ใช่ของของเรา ครับแต่แนวทางปฏิบัติอ่ะต้องพระอาจารย์ท่านก็ชี้แจงให้ละเอียดมากนะ ผมก็อยากให้ทุกท่านมาฟังดูนะครับมาฟังดูให้รู้เองด้วยตัวเองนั่นแหละมันเป็นปัจจตังมันเป็นรู้ได้จากข้อตน ตัวผมเองก็อธิบายไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจแล้วก็เห็นเห็นแล้วแหละว่ามัน เห็นความคิดนึกอารมณ์เห็นความรู้สึกหรือว่าอ้าปากพูดแล้วมันก็พูดของมันเองนั่นแหละพูดแล้วมันก็ไม่มีพูดแล้วมันก็หายไป ตามธรรมชาติของมัน ทุกคนก็เห็นได้สามารถรู้ได้เห็นได้นะครับเพราะว่า พระสัจธรรมความจริงเนี่ยพระอาจารย์ธีระพระไร้นามท่านได้มาอธิบายอย่างละเอียดทุกแง่ทุกมุม ผมก็อยากเชิญชวนให้ท่านมารับฟังดูพอเราได้อยู่ตรงเนี้ย มันก็อยากให้คนอื่นรู้อย่างเราด้วย แต่ไม่รู้จะช่องทางไหนก็แล้วแต่ผมก็อยากให้เนี่ยอยากช่วยพระอาจารย์ อ่าเผยแผ่ออกไปว่าผมก็คงจะอธิบายธรรมมาได้มากเพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะพูดไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่เอาความจำมาพูดส่วนมากก็จะพูดตามสภาวะของตนเอง นะครับ ที่ได้เคยพบมาหรือว่าปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี้ยก็ปฏิบัติตัวนั่งปฏิบัติได้ตลอดเวลาครับกับแบบธรรม คือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็คิดทำงานอยู่แล้วก็เห็นอารมณ์ของเรา กระทบมาจากคนรอบข้างบ้างจากเสียงต่างๆบ้างหรือว่าหูตากระทบบ้างมันก็มันจะมาปรุงแต่งในร่างกายเราก็รู้แหละว่า นั่นคือการปรุงแต่งของ อ่าจิตตสังขารเราเข้าใจแล้วว่าจิตตสังขารเนี่ยมันไม่ใช่เราเราคือจิตเดิมแท้จิตบริสุทธิ์ธาตุบริสุทธิ์อยู่แล้ว เราก็ได้แค่รู้แค่ดูมันไปแค่นั้นเองนะครับ ดูรู้ตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงว่าอารมณ์เราเกิดยังไง แล้วมันมีความนึกคิดปรุงแต่งยังไงเราเข้าใจนะครับ นี่ครับนี่ก็คือผมเข้าใจในตรงนี้แล้วก็เข้าใจในจุดนี้ แล้วก็อยู่อย่างนี้ปฏิบัติแล้วมันเบาสบายไม่ได้ไปไม่ไม่ปฏิบัติอะไรหรอกมัน มันที่ว่าปฏิบัติยังไงก็คือรู้ละรู้รู้ตามอาการที่มันเป็นนะครับแต่เราให้รู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากในการปฏิบัติธรรม ผมเองก็โอ้ย ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่เป็นมะเร็งอยู่ ไม่เคยนั่นก็ไปหาหมอตามที่หมอนัดนัดที่ไหนแล้วก็ไปตรวจเลือดมะเร็งมันขึ้นบ้าง ก็ไปเพิ่งไปผมก็เพิ่งไปเนี่ยสแกนมาไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนมันก็มีการแปลงบ้างแต่ไม่มากนิดหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ยคอนี่ก็ดามเหล็ก ดามเหล็กเพราะว่าคอต้องตัดกระดูกคอทิ้งไงต้องเอาเด็กดามไว้ถ้าไม่ก็ หันไม่ได้มันก็จะตรงอยู่อย่างเดียวนะฮะตรงอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวซ้ายแงขวาไม่ได้ต้องหันไปทั้งตัวนะครับ แต่ขับรถได้นะมีความสามารถขับรถได้ใช้ชีวิตแบบ ตอนนี้มันไม่ได้ห่วงอะไรแล้วครับตอนที่ไปหาหมอก็ไปเจอพวกที่ว่าเขาเป็นพวกที่เป็นมะเร็งด้วยกันน่ะเขาก็ทำรู้สึกว่าเขาจะ เอ่อมีอาการไม่เข้าใจกับชีวิตยังเป็นห่วงกังวลกับตัวเองอ่ะแล้วก็เคยบอกเขาบ้างว่าพอไปเจอก็มีโอกาสได้คุยกันก็จะคุยว่า อย่าเป็นห่วงอะไรมันเลยร่างกายเราก็รักษามันไปตามธรรมชาตินั่นแหละผมเองก็เป็นมาหลายปีแล้วผมรักษาอย่างเงี้ย เพราะผมรู้แล้วเนี่ยว่าร่างกายไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของของเราพระพุทธเจ้าก็บอกว่าร่างกายนี้ ใจนี้มันไม่ใช่เรานะมันไม่ใช่ของของเราเราคือจิต ถึงเขาไม่เป็นมะเร็งมันก็ตายเหมือนเดิมเพราะเราเกิดมามันต้องเกิดมันต้องตาย ใครเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไป คิดมากกับมันกังวลกับมันเลยให้เรารักษาไปตามสภาพ ก็อยู่ที่หมอหมอบอกว่ายังไงก็อย่างนั้นหมอรักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็ตายก็คือตาย เราก็ให้คลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเราซะเราก็จะสบายไม่ไม่ไม่ได้กังวลอะไรมีหน้าที่ก็ทำไปทำตามที่ว่าเรามีความสามารถทำได้ ให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นแล้วก็ตัวเอง แต่ไม่ให้ผิดศีลผิดธรรมไม่ให้ผิดกฎหมาย เนี่ยสิ่งนี้เราควรทำทำเราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยอยู่กับปัจจุบันขณะ นะครับอย่าให้ ปัจจุบันขณะนั้นสิ้นไปเอาใช้ตอนนี้เราใช้ชีวิต แต่ก่อนชีวิตมันใช้เราไงตอนนี้เราใช้ชีวิต นะเราใช้ชีวิตเราเราใช้เนี่ยเราใช้ร่างกายขันธ์ห้าเนี่ยแต่ก่อนร่างกายขันธ์ห้าหรือว่า จิต จากสังขารมันใช้เรา เราคิดอะไรมันคิดอะไรเราก็ตามเราคิดอะไรก็ตาม ตอนนี้เรายังโง่ไปยึดมันอีก ปล่อยให้มันทำมันไปเราก็ได้แค่รู้มัน รู้มันถ้ามันทำทำไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเราก็อย่าไปตามมัน เราก็แค่รู้มันแล้วว่าคิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้ นะสมควรผู้รู้ไม่สมควรผู้รู้เราแค่รู้แล้วก็ดูไปแล้วดูกับตลา อืมอยู่กับพระอาจารย์เนี่ยนี่แหละตั้งแต่ฟังธรรมะพระอาจารย์มาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเบาสบายการใช้ชีวิตก็ไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไร แต่ก่อนผมเจ้าเจ้าลม เป็นคนเจ้าลมใครพูดอะไรมาไม่ได้กินเหล้าดูบุหรี่แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดใครจะมาพูดให้ฟังแบบ ไม่เข้าหูเนี่ยเอาโกรธทั้งวันน่ะ บ่นด้วยไม่ใช่โกรธธรรมดาบ่นด้วยจุกจิกด้วยแต่ทุกวันนี้เลิกกันเด็ดขาดขึ้นหิ้งพระสาบานเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเลิกเหล้าเข้าพรรษาอยู่ตั้งแต่ปีนั้นมาปีหกสองมาผมเลิกเด็ดขาดเลย กลัวกลัวคำสาบานของตัวเองว่าถ้าเกิดทำไม่ได้เลยให้ตายของตายหาเลยนะ จากทุกวันนี้ก็เลิกเลยเด็ดขาดบุหรี่เหล้านี่เลิกหมดแล้ว แม้แต่สตรีนารีพวกนี้ไม่เอาละแต่ก่อนโอ้เป็นคนเจ้าชู้ดื่มเหล้า ทุกอย่างนะจะรู้ผู้ชายผู้ชายนะครับ นั่นแหละก็ทุกอย่างที่ผ่านมาก็ผ่านไปด้วยดีแต่ทุกวันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังนะ ผมเองก็เปิดให้คนในบ้านฟังเหมือนกันนะฟังถึงผมเขาจะฟังไม่ฟังก็แล้วแต่เขาแหละแต่ว่าเขาก็ฟังนั่นแหละหูเขาก็ได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าพอธรรมชาติของมันมันต้องได้ยิน มันคงจะลงใจเขาบ้างแหละ นี่แหละตั้งแต่ทำมาเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาฟังเขาก็รู้สึกว่าเขาเออมีอาการเปลี่ยนไปบ้างนะบางทีเขาเขาคนที่ ชอบหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายโกรธง่ายเงี้ยเขาก็ดีขึ้นรู้สึกว่าเขาเออไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่รู้สึกว่าเขาขัดอารมณ์ตัวเองมากขึ้น เนี่ยมันเห็นได้ชัดๆนะครับมันเห็นด้วยเพราะว่าอาจารย์เนี่ย ท่านสอนจิตสู่จิตนะถึงเขาจะไม่ฟังแต่มันก็ได้ยินได้ยินของมันเองนะไม่ใช่บังคับแต่เราก็บอกเปิดให้เขาได้ยินด้วยนั่นแหละนะในสิ่งที่ผมทำนะครับนั่นเองขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับให้เข้ามาฟัง ฟังเองท่านคงจะรู้เองเพราะว่าผมเองก็ อธิบายไม่ถูกหรอกเพราะว่าผมมันไม่เก่ง นะพูดไม่ค่อยเก่งหรอกก็พูดเนี่ยตามสภาพของตัวเองตามเหตุปัจจัย แต่ว่ามัน มันต้องรู้เองให้มันปัจจตังนะปัจจตังรู้เองเห็นเองฟังเองรู้เอง เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เข้ามาฟังเถอะครับไม่ได้เสียเงินสักบาทนะ เงินก็ไม่ต้องเสียไม่มีผ้าป่าไม่มีการเรี่ยรายไม่มีการกฐินไม่มีทำ เรี่ยรายทำนู่นทำนี่ไม่มีฮะก่อสร้างศาลงศาลาไม่มีท่านมีแต่ เมตตาแล้วก็ ให้ธรรมะต่อทุกคนแบบ เปิดใจ ผมฟังแล้วผมก็โอ้โหท่านเองยังไม่เปิดเผยตัวเองเลย ท่านจะเอาอะไรมาท่านจะอยากจะเป็นอะไรเพราะท่านไม่ไม่เปิดเผยตัวเองท่านก็ ไร้นามธีระพระไร้นามลูกท่านก็ยังไม่เห็นเลย เออนามท่านจะไปเห็นได้ไง นะครับนี่แหละเข้ามาฟังแต่ท่านทุกท่านก็เนี่ยคือเป็นผมก็เป็นพยานอีกคนหนึ่งว่าทางธรรมะท่านแล้วเนี่ย บุคพ้นได้จริงๆครับพ้นจากอะไรพ้นจากความทุกข์ตอนเนี้ย พ้นจากอารมณ์ตัวเองเห็นความคิดนึกคิดอารมณ์ตัวเองเนี่ยความคิดพวกนี้ที่ทำให้เรา ต้องมาเป็นทุกข์มาโกรธมาทะเลาะวิวาทกันก็เพราะความคิด เพราะความเอาอารมณ์เพราะเราไม่รู้ทันมันถ้าเรารู้ทันแล้วก็ทุกอย่างมันก็ราบรื่น อย่าไปเชื่อมันมันไม่ใช่เรานี่ นะ แม้แต่ไอขึ้นมาปากพูดแบบแบบนี่ก็ไม่ใช่เราหรอกมันเป็นสังขาร เป็นสังขารเป็นร่างกายของขันธ์ห้าเนี่ยมันพูดของมันได้เอง พูดแล้วมันก็หายไปเอง เราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมันแล้วเราก็ไม่เป็นทุกข์ นะครับ นั่นแหละครับผมอยากจะบุญวอนให้ทุกท่านเข้ามาฟังพระอาจารย์ธีระพระไร้นามพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ กลุ่มปัญญาวิมุตตินะครับมี หลายช่องทางครับของอาจารย์ก็มีทั้งทาง YouTube ทาง อ่า TikTok แล้วก็ทาง Facebook ต่างๆนะครับ หลายช่องทางผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เพราะผมก็ไม่เก่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เป็นคนโบราณสักหน่อยนึงแต่ก็ ถึงจะเป็นโบราณก็โบราณแบบ เข้าใจในธรรมไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาถึงตรงนี้นะเพราะเข้าตรงนี้เราโหสาอยากจะให้ ความเมตตาของพระอาจารย์เนี่ยท่านโอ้โห เมตตาสูงครับบางบางอย่างแล้วก็จะอ๋ออ๋อเข้าใจเรื่อยๆขอให้ฟังไปนานเรื่อยๆฟังไปนานๆฟังทุกวัน เติมปัญญาให้ตัวเองเรื่อยๆนะครับ อยากให้ท่านเข้ามาฟังนะครับปุ่นปัญญาวิมุตติพ้นทุกข์ได้เพราะรู้พระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ทางแอปแดงแอปฟ้าทาง YouTube นะครับให้ทุกท่านเข้ามาฟังฟังเองรู้เองเห็นเองนะครับ ผมเองก็พูดได้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ผมเป็นการันตีให้ให้ได้ว่าฟังแล้วท่านจะเปลี่ยนไปชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปการใช้ชีวิตการอยู่กับครอบครัวของท่านมันจะเปลี่ยนไป ทุกคนจะมองเห็นท่านว่าท่านเปลี่ยนไปนะครับ ลองครับลองมาฟังดูอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้มาดูด้วยฟังด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเองแล้วปฏิบัติด้วยตัวเองดีกว่านะครับผมก็พูดได้แค่นี้นะครับขอวิงวอนทุกท่านวิงวอนทุกท่านเข้ามาฟังเถอะครับ ความผมเมตตาผมอยากจะเห็นผู้คนมีความสุขอย่างที่ผมเป็น ถึงผมจะเป็นคนป่วยแต่ผมก็มีความสุขเพราะผมไม่กลัวหรอกว่าจะตายวันไหน ตายวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ไม่กลัวแล้วเพราะผมไม่รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับอะไร ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องรถลาอะไรก็ลูกหลานอะไรก็มันก็เป็นแค่สมมุติในชาตินี้แค่นั้นแหละ พอเราตุยไปหรือว่าตายไปมันก็จบทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดนะครับ นั่นแหละครับกล่าวขอพิวรทุกท่านนะครับ กลุ่มเราพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ละธีระธีระพระไร้นามนะครับ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ธีระพระไร้นามเนี่ยครับเข้ามาฟังกันนะครับแล้วทุกท่านจะเห็นความเปลี่ยนไปของชีวิต อย่างมหัศจรรย์ครับผมสาบานได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับให้คำมั่นสัญญาว่าเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ตอนนี้ผมก็ขอ ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า จะหมั่นฟังธรรมะนี้จะตื่นรู้อยู่ภายในจะเห็นความคิดนึกอารมณ์และอาการรู้นี้เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆจะไม่เกิดอีกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายเมื่อรู้แจ้งแล้วในสัจธรรมแล้วจะบอกสอนลูกหลานคนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายในไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์และอาการรู้นี้ตราบรวมสิ้นลมเป็นพุทธบูชาสาธุสาธุสาธุ